สมัยก่อนน่าจะเตือนเพราะคนขึ้นแบบบุ๊บพันพัน พี่ฮาน่าขอบคุณนะครับขอบคุณแก๊งระแวงขอบคุณ good support นะครับดีแล้วครับผ่านเวลาคนว่างเข้าครับพี่กุ้ง <coughs> ช่วงนี้ไม่ได้นอนก็จะสิวขึ้นนิดนึง ดีครับพี่แยมสวัสดีครับ อ๋อไม่เตือนเลยใช่ไหม สิวยังไม่หาย แต่เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะเพราะว่า ไม่เจ็บละแล้วมันอักเสบ สวัสดีนะครับฝาก 1,300 คนช่วยแชร์ไปด้วยเนอะว่ากฤษดามาแล้ว อะไรไม่แจ้งเตือนเลยเป็นอะไรไม่รู้อะ โอ้ยผมยาวไปมากผมตัดตั้งนานแล้วผมตัดตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตนู่นอะ ก่อนคอนเสิร์ตอะถึงตัด รอบที่แล้วนะ ก็ไม่ไหวนะเป็นเดือนๆเหมือนกันนะ สวัสดีครับ สวัสดี 1,500 ไม่เตือนจริง อ๋อเห็นคนไปไลฟ์ใน ไลฟ์พี่หนึ่งเลยมาอ๋อ พี่นาตี้ แล้วพี่มาจริงหรือเปล่า พี่ตักกี้สวัสดีครับเที่ยวไหนครับนี่อุ๊ยพี่แป้งผมครับเอ้ยพี่แยมผมครับพี่แป้งก็ให้ ผมครับ จริงๆ ขอบคุณที่แชร์นะครับ ไปไหนคะ ผม มาจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าผมมา คิดถึงชายเล็กจุง ใช่พี่เนี่ยพี่นาตี้บอกว่าไปพระธาตุดอยคำไปสักการะ พระเจ้าทันใจใช่ครับคือผมเคยมาแล้วแล้วทีนี้เมื่อปีก่อนๆนู้นน่ะ ผมมาแล้วผมได้ ขอ กับหลวงพ่อทันใจนะครับ ขอหลวงพ่อทันใจไว้หลายอย่างเหมือนกันเช่นแบบว่าก็คือขอปกติขอให้ผมมีชื่อเสียงโด่งดังขอให้ผมมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ขอให้ไม่โดน ทหารแล้วก็ขอให้เรียนจบอะไรเงี้ยครับ มาหลายคนมาก <coughs> สวัสดีครับ ใช่ คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ นุ่นไปด้วยไหมนุ่นก็มา ช่วงนี้เชียงใหม่อากาศดีคือผมชอบ เชียงใหม่มากๆ นะครับผมก็เลยตั้งใจว่าว่างสัก3-4 วันก็มาทำบุญบ้างอะไรเงี้ยครับ มาทำบุญมาไหว้พระมา เข้าป่าเข้าอะไรมั่ง ไหว้เข้าไปเที่ยวด้วยกันใจเย็นทุกคนผมไม่ได้มากัน2 คนเนาะ ผมมากัน1 2 3 4 5 6 7 8ผมมากัน8 คนนี่ผมมากับเพื่อน อะไรทำอย่างนี้เพื่ออะไร นี่ผมมากับเพื่อนเที่ยวสนุก คือผมไม่ได้มา2 คนผมมา7-8 คนเนี่ยผมให้ดู อยากดูปะล่ะอยากดูก็อุ๊ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับรถสปอร์ต โอ้ ไม่ได้เห็นแบบนี้มานาน นี่ จะให้ดู นี่เพื่อนผม เงาะ นี่พี่อีฟ
เรียกกูว่าอะไรนะ
เงาะ โน่นเขาจะอยู่ฝั่งโน้น พี่ฝ้าย น้องดีม นำยิ้มใหญ่เลยอะ เจอ เธอมันไม่เจอครับคือมันมาหลายๆคนไงทุกคน ใช่เพราะว่าผม อะไรอ่ะผมไป เคยไปขออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรขอ กับหลวงพ่อทันใจไหม แล้วได้อะไรเงี้ยครับก็คือได้อย่างที่เราขอหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราก็ มากราบ ด้วยใจนะครับ เที่ยวเบื่อด้วยนะได้ครับพระธาตุดอยคำใช่ครับแล้วพี่นาตี้พรุ่งนี้มาจริงว่าพรุ่งนี้ผมก็ไปพระธาตุนะ เอ้ยไปพรุ่งนี้ป่ะวะ เพราะว่าแผนยังไม่รู้เนาะ
อาจจะพรุ่งนี้
อาจจะพรุ่งนี้แต่ว่าแผนจะเปลี่ยนไปกี่โมงยังไงไม่รู้ แต่ถ้าไปเดี๋ยวว่ากันพี่ ไปแก้บนใช่ครับก็ประมาณนั้นก็คือเขาว่าถ้าเข้าพรรษาแก้บนไม่ได้แต่เราก็รู้สึกว่า เราสะดวกอะ เราสะดวกตอนนี้ซึ่งถ้าหน้าออกพรรษาเราก็ไม่ว่างมาซึ่งเราก็งั้นก็ขอมากราบแล้วก็ขอพรต่อไป นะครับ ไปกี่วัน 3-4 วันมั้งประมาณนั้น ประมาณ 3-4 วันแล้วก็ยังไม่มากันแบบว่าไม่ได้มีแผนไม่ได้มีอะไรมาถึง หาที่นอนกัน แล้วก็ หาร้านกินแล้วก็เข้านอนแล้วก็ไหว้พระกันนะครับ ที่ว่าสนุกขอบคุณครับ ถ่ายรูปมาก่อนปะโหดูผมแต่งตัวดิทุกคน เอาชิลปะ นี่ เนี่ยผมแต่งตัวเงี้ยผมจะแต่งยังไงอะ อยู่ไหนตอนนี้อยู่ร้านกาแฟข้างถนนนะสัตว์ อยู่ร้านกาแฟข้างถนน วัดอุปคุต นั่งเครื่องมาครับ นั่งเครื่องมาแล้วผมจะบอกว่าผมมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วย ผมไปเช่ารถใช่ปะ นี่ไปเช่ารถกับเพื่อนผม แล้ว เราไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเพื่อพนักงานคนนั้นจะโดน หักเงินเดือน เพราะว่าผมไปเช่ารถ <laughs> ผมไปเช่ารถแล้วทีนี้เขาว่าต้องมีบัตรเครดิตเพื่อประกันรถเขาล็อกวงเงินไว้ 10,000 บาท
เอาคือเราไม่ต้องเอ่ยสถานที่นะ
แต่ เราก็บอกว่าผมไม่มีอ่ะผมไม่มีบัตรเลยผมไม่มีบัตรเครดิต
ไม่เอาได้หรอ
ฮะ
เขาโดนอะไรเปล่า
เราได้ เราไม่เอ่ยสถานที่
ไม่รู้หรอก เราก็บอกว่า
ไม่เอ่ยบริษัทไหน
เราไม่มีบัตรเครดิตแต่ผมก็มัดจำนะแต่
พี่แจ็คอะ
เอา
ผมก็รับประกันไว้ คือผม ลาเต้ผมคือผมก็ ไม่มีบัตรเครดิต ตอนแรกพนักงาน2 คนเขาบอกว่าโอนงั้นน้องต้องไปดูที่อื่นแล้วแหละอะไรเงี้ย เพราะที่นี่มันใช้บัตรเครดิตแต่ซึ่งที่อื่นอ่ะมันไม่มีรถแบบนี้ที่ผมต้องการอะไรเงี้ยรถคันใหญ่ๆ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าแล้วมีผู้หญิงเดินมาเขาบอกว่า อ๋อ มาทำธุระเหรอคะ
ถ้าเขาเป็นเจ้าของเปล่าถ้าเดินมาแบบ
ก็บอกว่า ก็ไม่รู้นะ ว่าใช่ปะ
ไม่รู้เผื่อพี่เขารู้อยู่
ไม่รู้ว่ะ สรุปพี่ก็ดูอยู่ก็ขอบคุณเขาไป ก็บอกว่า เขาเดินมาว่าอ๋อมาทำธุระเหรอคะก็บอกว่ามาเที่ยวครับมาไหว้พระ เขาเลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรถ้าไม่มีบัตรอ่ะ ก็ ใช้เงินเป็นโอนมาประกันแทนละกัน เพราะว่าพี่จำได้พี่ก็ติดตามอยู่รอนุ่นมาเล่นที่เชียงใหม่อยู่เป็นไงทุกคน ของจริง สวัสดีพี่หนูครับ ของจริงไหม ไม่งั้นไม่ได้นะ ไม่งั้นไม่มีรถขับ ของแท้ของจริงแต่ว่า มายันเชียงใหม่อ่ะทุกคนดาราท่านหนึ่งปะ เราไม่ได้หลงตัวเองนะแต่คือแบบ เราเขิน
แม่
มายันเชียงใหม่นะ ถ้าบ้านโป่งหรือว่าอะไรเงี้ยคือคนใกล้บ้านก็ยังรู้ใช่ปะ อภินิหารดำดงจริง นั่นแหละเขาก็เลยช่วยว่างั้นก็เอาไปเถอะแต่ว่าโอนเงินมาจำไว้เอ้ยโอนเงินประกันไว้ก็แค่นั้นเพราะทุกทีเขาจะต้องใช้บัตรเครดิต แต่พวกผมไม่มีบัตรเครดิตไง แต่ก็ขอบคุณนะไม่ใช่มาพูดว่าเป็นแบบสองมาตรฐานหรืออะไร มันเป็นเรื่องที่เราก็รู้สึกดีใจ ถ่ายรูปมาหรอพระโอ้ยไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ โห 4,000 คนละ ฝากระบบตุงเลี้ยงข้าวเพื่อนผมด้วยนะเดี๋ยวผมเอามาเลี้ยงข้าวเพื่อนผม
ไหว้ดิไหว้ดิ
ไหว้สวยๆดิเพื่อน
ไม่ใช่ไหว้ไหว้
ร้องเอางี้
พระเอกดิ
เอา
อย่าไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เพื่อนผมมาร้องลิเกได้ด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอา
ไหว้แบบนี่ดิ
ตุงแล้วครับขอบคุณครับ เพื่อนผมอะ ร้องลิเกได้ด้วยนะ ว่ายังสวย ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยมีคนรู้จักขนาดนี้ ไม่ขนาดนั้นครับพี่หนู เจอแบบนี้เอาไปตรงแป๊บได้ไหมเนี่ยลองลิเกได้เยอะเลยนะ เชน
เขินเขาอาย